ปกติเคยวาดรูปอยู่เป็นประจำค่ะ แต่ช่วงหลังหยุดวาดไปเป็นปี ทำให้รู้สึกว่ามือไม่ค่อยนิ่ง และทักษะด้าน Digital Art ที่เคยทำไว้เหมือนจะหายไปเยอะ ครั้งนี้เลยอยากใช้โอกาสนี้กลับมาฝึกอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะคิดว่าการวาดรูปเป็นทั้งงานอดิเรกที่ชอบ และเป็นทักษะที่สามารถต่อยอดได้ในอนาคตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานกราฟิก แอนิเมชัน หรือใช้ทำสื่อประกอบงานต่างๆก็ตาม สำหรับงานนี้นะคะ ตั้งใจจะใช้เวลารวมประมาณ หก ชั่วโมงค่ะ เพื่อสร้างภาพดิจิทัลหนึ่งภาพ โดยเน้นฝึกตั้งแต่กระบวนการคิด การวางโครง ไปจนถึงการเก็บรายละเอียด เพราะการทำหนึ่งภาพให้สมบูรณ์นั้นจะช่วยพัฒนาทั้งความอดทน ความละเอียด ความเข้าใจเรื่องแสงสี และความควบคุมลายเส้นต่างๆค่ะ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของ Digital Art ทั้งหมดค่ะ เริ่มแรกนะคะ ก็จะเริ่มจากการวอร์มมือก่อนค่ะ เพราะห่างหายจากการวาดมานาน การวอร์มมือจะช่วยให้สมองกับการควบคุมกล้ามเนื้อกลับมาทำงานร่วมกันได้ดียิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นก็จะหาภาพอ้างอิงเพื่อตั้งโทนแล้วก็ไอเดียของงานค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะจะช่วยทำให้ได้ฝึกการมองภาพรวม แล้วก็การออกแบบ Mood and Tone ค่ะ พอมีไอเดียแล้วก็จะเริ่มร่างภาพคร่าวๆนะคะ เอ่อ ตรวจสัดส่วนให้ถูกต้อง และลงเส้นให้สะอาดยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมาคือการลงสีพื้นค่ะ แล้วก็เพิ่มแสงเงา ซึ่งเป็นส่วนที่ใช้เวลานานที่สุด เพราะต้องฝึกเรื่องการแยกแสงหลัก แสงรองทิศทางของเงาต่างๆ แล้วก็การเลือกโทนสีให้ไปในทิศทางเดียวกันนั่นเองค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะจะช่วยพัฒนาการสังเกตและความเข้าใจในเรื่องค่าของสีอย่างมากค่ะ สุดท้ายนะคะก็จะเก็บรายละเอียดเล็กๆ เช่นเส้นผม เงาสะท้อน ดวงตา แล้วก็ปรับโทนสีให้รวมๆเนี่ยให้กลมกลืนกันค่ะ ก่อนจะเซฟเป็นไฟล์ภาพเสร็จสมบูรณ์ค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ การกลับมาวาดครั้งนี้นอกจากจะได้ภาพหนึ่งแล้วเนี่ย ยังทำให้เห็นได้ว่าทักษะหลายอย่างเนี่ยเริ่มกลับมาชัดขึ้นจริงๆค่ะ ทั้งความคล่อง ความใส่ใจในรายละเอียด แล้วก็ความเข้าใจในเรื่องแสงสี ซึ่งอันนี้นะคะก็เป็นการฝึกที่จะทำให้การวาดรูปเนี่ยกลับมามั่นใจมากขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าถ้าเราฝึกต่อไปเรื่อยๆเนี่ยก็คงได้พัฒนาต่อไปอีกเรื่อยๆในอนาคตนะคะ